ก็สวัสดีครับก็เดี๋ยว วันนี้เราจะมารีวิวนะครับรถ เวฟ110 ไอ110i ปี 2018 นะครับพอดีผมเจอปัญหาหนึ่งนะครับ รถคันนี้ผมจะเจอปัญหาคือว่าเวลาเร่งเครื่องเนี่ยครับ เร่งเครื่องเนี่ยมันจะวูบนะครับ นี่ครับ นี่ครับมันไม่ไปครับเห็นไหมครับเนี่ยดูมือผมนะครับ เนี่ยฮะ อาการนี้น่าจะเกิดจาก MAP sensor มีปัญหานะฮะ เดี๋ยวผมจะลองมาเปลี่ยน MAP sensor ดูครับว่ามันจะหายไหมครับนะครับตอนนี้ผมก็ไปได้ ตัว MAP sensor มาแล้วนะครับ ก็ มันมีขายทั่วไปนะฮะ ถ้า ใครไม่รู้จะซื้อที่ไหนก็ลองไปดูใน Shopee Lazada ก็ได้นะฮะ ก็อันนี้ก็ ไม่ได้ขายเป็นการส่วนตัว <laughs> ก็ไปลองเลือกดูนะครับเนี่ยครับจะเป็นตัวอย่างนี้ฮะ แกะดีกว่า จะมี O-ring มี O-ring ตัวหนึ่งนะครับแล้วก็จะได้แบบนี้มานะฮะ เนี่ย แบบนี้มาแล้วก็เดี๋ยวเราจะลองทำการเปลี่ยนดูนะครับ ก่อนเปลี่ยนนะครับอย่างแรกเลยที่ต้องแนะนำก็คือ ต้องถอด ขั้วแบตก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้ไฟมันไปจ่าย ตอนนี้ก็ถอดขั้วแบตออกแล้วนะครับ ต่อไปนะครับก็จะมาทำการเปลี่ยนไอตัว MAP sensor นี้ครับ เพื่อนๆเห็นเนาะตรงนี้ เราต้องมีประแจที่เขาเรียกว่า ชุดประแจนี้ฮะแบบนี้ฮะ ถ้าเป็นภาษาผมเขาเรียกว่าประแจดาวนะครับประแจดาว ผมก็จะใช้เบอร์ 2.5 เนาะเนี่ยตัวนี้นะครับ ผมเรียกประแจดาวเนาะมันจะเป็นแฉกๆหลายๆหัวเนาะ ก็ ถอดออกเลยครับ ออกแล้วครับออกแล้ว มาละ ใช้ไขควงแบนนะครับ นำออกนะครับ เพื่อที่จะถอด ตัว MAP sensor ออกมานะครับ ลักษณะเขาจะเป็นแบบนี้นะฮะ ทีนี้เรา สังเกตดีๆนะครับเพื่อนๆมันจะมี O-ring เนี่ยยางตัวเนี้ยอยู่ในตัวหนึ่งนะครับ นี่ครับ ต้องใส่ไปด้วยนะฮะ ทีนี้เราจะมาเอาของใหม่ที่เราสั่งมานะครับ ใส่แทน ใส่โอลิงไปด้วย นะฮะเสร็จแล้วเราก็ใช้เทปพันสายไฟพันไว้หน่อยนะครับ ว่า ก็ป้องกันน้ำป้องกันอะไรด้วยนะครับ ตรงนี้ นะจังหวะยัดลงไปเนี่ย เราลองบิดคันเร่งดูนะครับ มันจะรู้สึกว่าคันเร่งมันบิดได้นะ แต่ถ้าคันเร่งมันบิดไม่ได้เราต้องมากลับไอ้ตัวหัวนี่ใหม่นะครับไอ้หัวข้างใน โอเคทีนี้ก็ขันน็อต เข้าที่เดิมครับ นั่นแล้ว ก็เดี๋ยวเรามาลองต่อขั้วแบตแล้วลองสตาร์ทดูนะครับ ว่าจะดีขึ้นไหมมา ลองเบิ้ลครั้งแรก หายนะครับหายเลยฮะ ก็โอเคนะครับ สรุปก็คือ อาการนี้คือ map sensor ตัวนี้นะครับตัวเดียวนะครับ หายเปลี่ยนตัวนี้หายนะฮะ ราคาเพียง100 กว่าบาทนะครับ ก็ลองไปหาดูนะฮะ เราทำเองได้เราทำเราเปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนนะครับสำหรับใครที่สนใจที่จะซ่อมหรือจะส่งรถมาซ่อมแล้วก็จะต้องการที่จะ modify รถต่างๆนะครับเดี๋ยวผมจะฝากลิงก์น้องชายไว้นะฮะที่ Facebook Facebook นี้นะครับ ก็ติดต่อไปได้โดยตรงครับอาจารย์อิ๋วอันดับหนึ่งกระบี่มือหนึ่งของ เมือง สระแก้วนะฮะลองติดต่อดูนะครับ อันนี้ก็วันนี้ก็ขอบคุณสำหรับทุกคนที่รับชมนะฮะแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ นั่งดูจนจบนะครับถ้ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับก็ขอจบเพียงตรงนี้ขอบคุณอาจารย์ อิ๋วซาวนรกด้วยนะครับวันนี้จบงานได้แล้วครับขอบคุณครับสวัสดีครับ